กันค่ะ ป๊าด ดอกหมูพี่น้องมีแต่ดอกงาม ป๊าด สอนคักสอนแน่ ถือฝนงะแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ สีบานแล้วค่ะ นี่ ดอกแม่ม่วงๆเลย โอ้ยเอาตามมาใส่ก่อนค่ะ ตามมาใส่ก่อนค่ะพี่น้อง นั่งปาดขาเอาใจเย็นๆเนาะค่ะ มองเลยนะคะดอกมันแม่ ป๊าดเบิ่งค่ะ ดอกสมงามเลยค่ะพี่น้อง ป๊าดหมูงามเนาะค่ะ สะอ่อนค่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเงานี่ครับพี่น้อง โอ้ยดอกม่วงเลยค่ะ งามคักงามคัก ดอกตุปุติปีเลยพี่น้อง เกิดอยู่กลาง เกิดอยู่กลางเดินด้วย เรื่องเห็ดผงขมหนูค่ะพี่น้อง เงาเป็นเงาเลย โอ้ ขาวจั่ว งามมากค่ะพี่น้องจุ่มกระสินอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยนะจ้า ดอกงามๆมูเป็นมูเลยค่ะพี่น้องเราใส่ตาก่อนค่ะ เดี๋ยวจุ่มใหญ่ขึ้นในเบื้องนะคะพี่น้อง ป๊อดเงานี้ไหมคะพี่น้องเบื้อง ไต่ดอกขาวจั่ว งามๆเลยค่ะพี่น้อง บ่ขี้ลายเด้อค่ะพ่อนะ